ยามลมโชยมา พาสุดห่วงหนัก คิดถึงรักครั้งคนนั้นเคยรันจวน เอาวิวสวยๆของเมืองเวลลิงตัน จากมุมสูงมาฝากนะคะเพื่อนๆ อีกมุมหนึ่ง ว่าจะมาเก็บเห็ด ลมแรง ลมบ่ได้พัด แต่ความหนาวมาพัดพา ยามลมโชยมา พาสุดห่วงหนัก คิดถึงรักครั้งคนนั้นเคยรันจวน เอาวิวสวยๆของเมืองเวลลิงตัน จากมุมสูงมาฝากนะคะเพื่อนๆ อีกมุมหนึ่ง ว่าจะมาเก็บเห็ด ลมแรง ลมบ่ได้พัด แต่ความหนาวมาพัดพา ภาพมุมสูงต่างจ้า เด้อพี่น้อง อากาศสดชื่นแจ่มใสเหมือนยืนอยู่บนเนินเขาค่ะ ไม่ใช่นมเขานะคะ อยู่บนภูเขา เดี๋ยวเราก็จะไปอีก ลูกนั้น เอาภาพมาฝาก มุมหนึ่งของเมืองเวลลิงตัน นิวซีแลนด์นะคะเด้อ งามเบางามเบา ลมบ่ได้พัด แต่ความหนาวมา ขึ้นไปอีกนิดนึง แต่นี่ก็จะพาไป ไปอีกมุมหนึ่งของ สูงสูงสูง ทางที่เดิน เราไม่เดินลงไปนะ สั้นมากเลย
看看找一下我们的他们吧。
ตรงนู้นก็จะเป็นสนามบิน เสียงดนตรีแว่วๆมาจากข้างล่างเนาะ ลมแรงมากมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอามุมนั้นมา ตรงนี้ นักรบ นักรบผู้ เสียสละ ลมบ่ได้พัด แต่ความหนาวมาพัด สนามบิน สถานที่วางใจ บ่ได้พัก พานักท่องเที่ยว มาแล้วมาแล้ว อืม
Twee taxi trips. Maar dan weet ek nie of hy bus daai bus.
และนี่เราก็ขึ้นมา
Et alors à l'origine, Wellington, c'était, ils avaient les premiers colons, ils s'étaient installés tout au nord. Et au bout d'un moment, ils ont décidé qu'en fait, il y avait trop de vent. Et ils ont déménagé la ville. Et, et la petite île, alors là, elle est derrière les arbres, il y a une île au milieu.
เป็นหลัก อ่าในเด้อ คือจุดชมวิว นี่คือจุดคนสวยยืนดู ห่มผ้าในเด้ อยามหนาว ใจ